ข้าวหวานสำราญใจช่วงของนานาจะชวนคุณผู้ชมทำราดหน้าสูตรมาเลเซียค่ะหรือที่เขาเรียกกันเป็นภาษากวางตุ้งว่าวัดต่านหอนะคะ ราดหน้าแบบมาเลเซียเนี่ยนะคะเขาจะใช้ flat noodle เนี่ยแต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยหายากมันจะเป็นเส้นที่อยู่ระหว่างเส้นเล็กกับเส้นใหญ่นานาก็เลยเลือกใช้เส้นใหญ่แบบนี้ค่ะมาทำอร่อยไม่แพ้กันแต่นานามั่นใจเลยว่าสูตรราดหน้ามาเลเซียสูตรของนานาวันนี้เนี่ยนะคะหอมอร่อยไม่ซ้ำใครแน่ๆเพราะว่านานามีนี่ด้วยเป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมๆของผงหมูย่างเมืองตรังที่สำคัญเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสหลายๆคนอาจจะบอกว่าตรุษจีนก็ต้องทำเมนูตรุษจีนสิใช่คุณแม่ทำเมนูตรุษจีนแล้วนานาก็เลยมีเมนูที่เป็นเมนูเส้นๆขอให้ทุกคนอายุยืนยาวมาฝากในช่วงตรุษจีนค่ะหลายๆคนจะบอกว่าการผัดเส้นราดหน้าเนี่ยเหมือนปราบเซียนเลยผัดยากแล้วเวลาผัดเนี่ย1กลัวไหม้2ซอสเนี่ยใส่ลงไปแล้วมันเป็นดำจุดๆวันนี้เนี่ยนะคะนานาก็เลยมีทริคหรือมีเคล็ดลับมาฝากเลือกเส้นใหญ่นะคะยี่ห้อที่คุณชอบหรือเจ้าที่คุณชอบได้เลยเวลาปรุงรสซีอิ๊วเนี่ยนะคะนานาจะปรุงรสซีอิ๊วลงไปในเส้นใหญ่ก่อนที่จะเอาลงไปคั่วในกระทะค่ะตัวช่วยที่หนึ่งของนานาที่ทำให้ตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรามีรสชาติเนี่ยนะคะคือซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองค่ะตัวนี้ให้กลิ่นหอมๆที่สำคัญให้รสชาติเค็มกลมกล่อมด้วย เวลาหน้าเวลาเอาเส้นมาผัดเนี่ยนะคะมักจะต้องมีสีสวยๆด้วยวันนี้ก็เลยมีซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือมาด้วยนะคะเขาใช้ปรุงอาหารให้มีสีเข้มน่ารับประทานและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ละ ได้แบบนี้แล้วเอาตะเกียบของเราเคล้าส่วนผสมเส้นแบบนี้ก่อนค่ะตะเกียบใหญ่นิดนึงนะคะนานาจะใช้ตะเกียบในการ ทำกับข้าววันนี้เลยคุณจะเห็นว่าเส้นที่ได้เนี่ยสีเสมอกันแบบนี้ คุณไม่ต้องกังวลตอนเอาไปคั่วหรือไปผัดในกระทะแล้วว่าเส้นจะไหม้หรือมีซีอิ๊วเกาะเป็นจุดๆนี่เป็นเคล็ดลับค่ะเวลาผัดอาหารแบบนี้เรามักจะต้องการ ความร้อนสูงๆเพราะว่าต้องการกลิ่นหอมๆของกระทะหรือวอกเหยนั่นเองวันนี้นะคะก็เลยเลือกใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะอุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดค่ะกระทะร้อนจัดๆนะคะแล้วใส่น้ำมันรำข้าวตรามรกตลงไป ใส่เส้นของเราลงไปค่ะ ค่ะให้เส้นของเราเนี่ยนะคะมีสีนิดหนึ่งแล้วก็ยกลงใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนี่ยตรงนี้จะมีกลิ่นหอมๆของซีอิ๊วที่โดนความร้อน ต้องการเส้นเกรียมๆแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะเนี่ยนานาต้องการให้เขาขึ้นสีแบบนี้นิดเดียวเส้นใหญ่ปัจจุบันในประเทศไทยอ่ะมีหลายแบบเพราะฉะนั้นเลือกใช้ตามความชอบนะคะ เอาเส้นใหญ่ที่ได้ใส่จานเสิร์ฟค่ะ หลังจากได้เส้นใหญ่นะคะของเราคั่วในกระทะหอมๆแล้วเราจะมาทำตัวน้ำเกรวี่หรือน้ำราดหน้ากันถ้าราดหน้าแบบไทยเนี่ยนะคะหลายๆบ้านเนี่ยก็จะนิยมใส่เต้าเจี้ยวกันถ้าพูดถึงราดหน้ามาเลเซียจะมีไข่ไก่แบบนี้เสมอค่ะส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยแล้วแต่สูตรเลยนะมีกุ้งมีปลาหมึกมีกุนเชียงมีไก่มีหมูอันนี้แล้วแต่ความชอบตัวนานาเองอ่ะชอบที่จะจี่เนื้อสัตว์แล้วก็ยกเนื้อสัตว์ขึ้นก่อนเพราะเราต้องการให้พวกกุ้งพวกปลาหมึกของเรายังเป็นชิ้นโตๆอยู่อันนี้แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยนะน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ แล้วส่วนตัวนานาเองอ่ะก็ไม่ชอบใส่ผักลงไปต้มด้วยเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะเวลาคนในบ้านทานแล้วเขาไม่ได้ทานพร้อมเราอ่ะถ้าใส่ผักลงไปต้มด้วยมันจะมีกลิ่นผักต้มออกมาส่วนตัวไม่ชอบแต่ถ้าเกิดคนไหนกินแล้วก็ happy ก็แล้วแต่บ้านได้เลยจ้ะวันนี้นะคะนานามีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีกุนเชียงค่ะ กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะต้มเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ใส่ลงไปเลยกุ้งนานาจะพลิกทีเดียวพอ ให้เขาสุกนิดหน่อยเหลือตรงกลางไว้ยังฉ่ำๆอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเอาขึ้นจากกระทะเขาจะสุกต่อนะคะ เนื้อสัตว์สุกง่ายคีบขึ้นก่อนเลยกุ้งสุกแล้วเอากุ้งขึ้นก่อน นี่นะคะ จากนั้นตามด้วยปลาหมึกยกปลาหมึกขึ้น อย่างที่บอกเนื้อสัตว์สุกง่ายเอาขึ้นก่อน กุนเชียงเริ่มพองๆแล้วก็ใช้กระทะใบนี้แหละค่ะทำกับข้าวต่อเลย พองๆแบบนี้แล้วได้สีอย่างนี้แล้วน่ากินมากๆ กระทะใบเดิมใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดจนกระทั่งกระเทียมของเราเริ่มหอม กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปได้เลย รอสักครู่น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ปรุงรสค่ะวันนี้มีน้ำมันหอยนิดนึงค่ะรสชาติวันนี้จะมาจากซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองค่ะกวางดาวทองนะ ซุปของเราเริ่มเดือดแล้วใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลย น้ำเดือดแบบนี้ใส่ไข่ลงไปค่ะไข่ไก่1ฟอง ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็เริ่มคน อันนี้จะเป็นเหมือนเกรวี่ไข่ แล้วสุดท้ายนะคะแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ โอเค หลังจากใส่แป้งข้าวโพดแล้วต้องคนตลอดเวลาแล้วก็ต้องทิ้งจนกระทั่งส่วนผสมเดือดแบบนี้ไม่เช่นนั้นเวลาทานเกรวี่ของคุณเนี่ยนะจะมีรสชาติแป้งๆ สีสวยมากแบบนี้ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักน้ำราดหน้าไข่ของเราลงไปนะคะราดลงไปแบบนี้ จากนั้นใส่เนื้อสัตว์ลงไปเนี่ยนานาชอบแบบนี้กุ้งก็ยังเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราทำขายหรือทำเสิร์ฟในบ้านมีหลายคนก็จะได้แบ่งกันอย่างลงตัวค่ะเธอได้กุ้งคนละ3ตัวนะอย่างนี้ ลองเอาทริคนี้ไปใช้กันดูนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งไอเดียในการทำเมนูช่วงตรุษจีนวันนี้นะคะนานามีราดหน้าแบบมาเลเซียมาฝากหรือวัดตันหอนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าน่ากินมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมกับเมนูขนมหวานต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ Orange Jelly Cup นะครับของอาจารย์เมย์และก็เท็ดดี้นะครับ
มีเมนูพิเศษที่เข้ากับช่วงเทศกาลตรุษจีนกับเมนู Orange Jelly Cups ค่ะรอติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานมากๆจากโลโบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาเปลี่ยนเมนูไข่พะโล้แบบเดิมๆ ให้เป็นของทานเล่นประจำบ้านแบบง่ายๆ เมนูใหม่ ด้วยเครื่องพะโล้ไทยปรุงสำเร็จตราโลโบกันนะคะ กับเมนูพะโล้ไข่กรอบ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากใส่ไข่นกกระทาต้มลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งและน้ำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเทน้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่ไข่นกกระทาที่เตรียมไว้ลงทอดจนสุกเหลืองกรอบแล้วตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่ไข่นกกระทาทอดลงในภาชนะ แล้วเรามาเปลี่ยนไข่พะโล้แบบเดิมๆให้เป็นเมนูใหม่ ด้วยการใส่เครื่องพะโล้ไทยปรุงสำเร็จตราโลโบ และน้ำมันงา เคล้าให้เข้ากัน โรยงาขาว เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ตักใส่ภาชนะ รับประทานกับบรอกโคลีจี พริกทอดและถั่วตัด โรยด้วยหอมเจียว โป๊ยกั๊ก และต้นหอมซอยเส้น เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูพะโล้ไข่กรอบ อร่อยทำง่ายได้เมนูใหม่ไว้ทานเล่นประจำบ้าน แค่มีโลโบ ผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ